ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปีการขยายตัวของ GDP อยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมาได้แค่ขยายตัวแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ พอไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ยปรากฏว่าเราเติบโตน้อยที่สุดเลย คุณต๊ะมองในฐานะนักธุรกิจมองยังไงเรื่องนี้
เรื่อง GDP นี่ต้องมองสองมิตินะครับ มิติที่หนึ่งก็คือว่า GDP เนี่ยมันไม่ได้ตอบเรื่องคุณภาพชีวิต การที่เศรษฐกิจโตเนี่ยเราต้องทำการบ้านที่จะต้องทำให้คนที่ตัวเล็กเนี่ยได้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจมากกว่าคนตัวใหญ่
ครับ
เหมือนถ้าเกิดเราขายของเราบอกว่าปีนี้ยอดขายโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งประเทศ แต่ปรากฏว่าคนตัวใหญ่เขาโตมากกว่าคนตัวเล็กคนตัวเล็กก็รู้สึกว่า
อืม
GDP โตเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยครับอืม
ชีวิตมีความสุขขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องคุณภาพ
อืม
เพราะ GDP เป็นการวัดตัวเลขเชิงปริมาณ ไม่มีการวัดเชิงคุณภาพ ซึ่งตอนที่ผมทำงานกระทรวงพาณิชย์
อืม
เราจะเข้าไปทำงานเรื่องเชิงคุณภาพดูว่ารายได้ตัวนี้กระจายไปจังหวัดที่
อืม ครับ
GDP เล็กๆ อย่างกาฬสินธุ์
อืม
แม่ฮ่องสอน ผมจะเข้าไปดูว่าเมืองเหล่านี้ซึ่งเป็นเมืองที่โตช้ากับเมืองอื่นๆเนี่ยนะครับ เราทำให้โตกว่าคนอื่นได้ไหม ที่นั่นท่านนายกให้นโยบายนะครับว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นจังหวัดที่โตช้ากว่าต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้น GDP เนี่ยเราดูแต่ภาพรวมๆแต่ว่าเราต้องลงดูในรายละเอียดเรื่องเชิงคุณภาพ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าตัวเลขที่เราเห็นกันมันสะท้อนอะไรหลายอย่าง
อืมอืม
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนธุรกิจให้บริการโทรศัพท์มือถือเป็นธุรกิจดาวรุ่ง หลายๆคนยังไม่มีโทรศัพท์ใช้ เพราะฉะนั้นการขายเครื่องพร้อมเบอร์โทรศัพท์พร้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นธุรกิจบูมยอดขายเขาก็จะโตขึ้นปีหนึ่งหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบางปีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์จากจำนวนคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือไม่กี่ล้านคนพุ่งมาเป็น
โอ้ <laughs> ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะ
สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านจนวันนี้เลขหมายที่หมุนเวียนขายกันในตลาดเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าล้านเบอร์
ครับ อือฮึ
ถ้าเทียบกับประชากรเรา หกสิบ กว่าล้าน ตัดเด็กที่อายุ หนึ่งถึงเจ็ด แปด ขวบที่ยังไม่มีมือถือออกเขาเรียกว่าตลาดเต็มหรือตลาดอิ่มตัว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เขาจะทำให้ยอดขายเขาเพิ่มหรือธุรกิจเขาโตขึ้นเขาต้อง disruption เปลี่ยนธุรกิจหรือขยายไป
อือฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่